Toyota เอาด้วยเซ็นสัญญากับรัฐบาลแล้วครับ คาดว่าจะได้ส่วนลดมากถึง 300,000 เลย และเจ้าตัว bz4x ก็ขายเดือนตุลาคมนี้ด้วยครับ ข่าวดีมากๆเลยนะครับสำหรับสาวก Toyota หรือว่าสาวกรถ EV ในบ้านเรา เพราะว่า Toyota ประเทศไทยได้เซ็นสัญญา MOU เข้าร่วมโครงการรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้า 100% ในประเทศไทยเรา ถือว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่ดีสุดๆไปเลยครับ เพราะว่า Toyota เป็นค่ายญี่ปุ่น ย้ำนะครับว่าเป็นค่ายญี่ปุ่นค่ายแรกที่เข้าโครงการนี้ และรุ่นนี้เขาจะนำร่องก็คือ bZ4x นั่นเองครับ ก็คือรุ่นนี้แหละครับ ในไทยเรามีสเปคแล้วนะครับ เพราะในไทยเราจะขายแค่ 1 รุ่นเท่านั้น แต่ดีนะครับ เพราะได้รุ่นท็อปมาเลย สเปคก็ต้องดีแน่นอน คันที่ไทยเราจะได้เป็นขับ 4 ด้วยนะครับ ระยะทางที่ทำได้คือ 460 กิโลเมตรต่อการชาร์จ และก็มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 71.4 กิโลวัตต์อาวเลยครับ Toyota บอกว่าแบตเตอรี่ของเขาใช้ไปแล้ว 10 ปี จะเสียประสิทธิภาพเพียง 10% เท่านั้นเองครับ ประสิทธิภาพแบตของเขาโหดมากๆ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเวลาเปิดตัวเขาจะรับประกันแบต 8 ปีหรือว่า 10 ปีกันแน่ วันนี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าพี่โตเราเนี่ยก็เอาจริงเอาจังกับรถไฟฟ้าในบ้านเราเหมือนกัน แต่ถ้ารวมแล้วนะครับส่วนลดก็หลายแสนเลยคาดว่าอาจจะปาไป 300,000 เลยนะครับ ค่ายจีนก็ลดไป 200,000 แน่นอนว่าค่ายญี่ปุ่นเวลาได้ลดแล้วต้องลดมากกว่าครับ ทางสื่อเขาก็วิเคราะห์เนาะว่าราคาเจ้า bZ4x เนี่ย ราคาที่หักส่วนลดแล้วเนี่ยจะไม่เกิน 2 ล้านบาทแน่นอน เพื่อนๆคิดว่าพี่โตโยต้าของเราเนี่ยจะตั้งราคามาเท่าไหร่ครับ เจ้าตัว bZ4x ก็จึงได้ Toyota ที่เป็น Safety Sense 3.0 มาให้ด้วยเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยครับ ไฟเลี้ยวก็เป็น Sequential ด้วย เซ็นเซอร์รอบคัน กล้องรอบคันมีมาให้ในตัวนี้ แล้วก็มีที่ฉีดล้างโคมไฟหน้าให้ด้วยครับ ตัวนี้มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำให้แบตเตอรี่ด้วย และพิเศษอีกได้ DC รองรับการชาร์จมากถึง 150 กิโลวัตต์อาวอันนี้คือไฟแรงมากๆครับ จาก 0 ถึง 80% เนี่ยแค่ 30 นาทีเท่านั้นเอง และ AC ก็คือชาร์จที่บ้านรองรับการชาร์จ 6.6 กิโลวัตต์อาวครับ คันนี้จะได้ยางที่เป็นยาง 325/50 R20 ขอบ 20 เลยนะ ยางขนาดใหญ่มากๆ และความแรงของเขาก็ไม่ธรรมดานะครับ อยู่ที่ 235 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 336 นิวตันเมตร และ0ถึง100 ภายใน 7.7 วินาทีเองครับ และในไทยเราจะนำเข้ามาล็อตแรกคือ 70 คัน ย้ำนะครับว่าแค่ 70 คันเท่านั้น แล้วก็นำเข้ามาตรงๆจากญี่ปุ่นนะครับ เปิดตัวเดือนตุลาคมนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีล็อตอื่นอีกหรือเปล่า และเขาก็จะให้จองที่เป็นจองออนไลน์ด้วยนะครับ แย่งกันมาแน่ครับทุกคน ก็อย่าลืมไปจองนะครับ เพราะมีแค่ 70 คัน ใครได้นี่เป็น rare item นะครับ วันนี้น่าจะมีข้อมูล EV มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยครับ